อ่ะนั่นที่ปีหนนะครับพี่น้อง มานั่งอยู่มุมนี้สู่พี่น้องเบิ่งพามากินตำมะขามนะครับพี่น้องมันก็ตำแล้วหันนะนี่ตำมะขามครับ ทอดกากหมูนะครับพี่น้อง เสียงกรอบด้านใน เนี่ยเราขามพี่น้องเลย กราบสวัสดีนะครับพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับผมแซมพ่อบ้านอินดี้ Channel คือเก่านะครับ ฮ่า พามาหาบักขามน้อยพี่น้อง หาบักขามน้อยไปตำนะครับ คือจะกินส้ม มื้อนี้ มามาพี่น้องโอ้หลาย สีเป็นงาๆเลยครับพี่น้องนี่มึงเป็นเด้ นี่หน่อยหน่อยๆแบนๆพี่น้อง อย่าเอาหน่วยใหญ่มันที่ส้มนะครับ แค่เห็นก็เข็ดแขวแล้วพี่น้องเลย จะคือพวงเลยดอก คืออยากพันนะ เป็นเลยพี่น้องดกอีหลีนะครับ เนี่ย ไปเลย อย่างดกครับพี่น้องนี่ อ่ะตัดมามองนี่พี่น้อง เอาซ้ำนี่ละบ่หลาย เราก็ได้ตำแล้วนะครับพี่น้องไปเดี๋ยวยางหลอดพุ่มมันไปครับพี่น้อง เราก็ได้ยางหลอดพุ่มมันมานะครับพี่น้องเนี่ยเบิ่ง เป็นไง ไอ้ยาพี่น้องอิหยังงั้นหั่งแตนล่ามแม่นบ่ครับโอ้เป็นแผงเลยพี่น้องเอ้ย ไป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 หนีหนีหนีพี่น้องก่อนมันสิตอดครับไปครับไป บักขามล้างเรียบร้อยนะครับพี่น้องอ่าไปไปตำมะขามกันครับพี่น้อง ไปครับ วิธีการตำก็มีอย่างมากมายนะครับพี่น้องใส่พริกลงไปนะครับ แค่นี้แหละ บ่มีอย่างหลายเลยก็ตำครับพี่น้อง ตำพริกมันแหลกๆซะก่อน พี่น้องเอ้ยความเผ็ดความแซ่บนี่แหละครับพี่น้อง สีพริกครับพี่น้อง พี่น้องใส่ผักขามหน่อยที่เราเตรียมไว้ลงไปนะครับเนี่ย บ่มีหยังมากมายนะครับพี่น้องเฮ็ดบ่ยาก อื้อหือ ตำนะครับพี่น้องดอกนี้ น้ำตาลนะครับ ใส่ไปเลยสองช้อนนะครับพี่น้องผงนัวนะครับพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับบ้านเขาบ่ใส่แตะมาเขาพี่น้องเบิ่งดิ ดึงลงไปผงนัวนี่มากกับความอ้วนนะครับพี่น้องความบวมของร่างกายโซเดียมนะครับอย่าหาทำถ้าผู้ใดย้านอ้วนแต่พ่อบ้านอินดี้บ่ย้านนะครับพี่น้องตัวซอยเยอะตำพี่น้องบ่มีหยังหลายเด้อจังซี่ล่ะเข้าสู่การตำละพะยาค่ะไปครับพี่น้องสุดยอดพี่น้องอ่ะกราบสวัสดีนะครับพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับนั่นที่ปีหนนะครับพี่น้องมานั่งอยู่มุมนี้สู่พี่น้องเบิ่งพามากินตำมะขามนะครับพี่น้องมันก็ตำแล้วหันนะนี่ตำมะขามครับทอดกากหมูนะครับพี่น้องเสียงกรอบด้านในเนี่ยน้ำมะขามพี่น้องเลยมีไข่น้ำสองหน่วยนี่พี่น้องเห็นไหมอืมได้การพี่น้องเลยเข้ามาสมหาผักกินกลับก่อนพี่น้องเห็นเห็นโดโดบนอย่างเนี้ยลาบหายอดผมย่อมพี่น้องเลยมาได้แล้วผักก็ได้ไม่ต้องล้างหรอกนำบดผักขนาดอืมนี่ครับอืมกินเป็นยาระบายก็ดีพี่น้องโอ้ตีกินได้บ่หลายคำพี่น้องเลยนี่แซมพ่อบ้านอินดี้พามาหายาระบายครับตำมะขามมันวะอืมอืมสมอืมน้ำเหี้ยข้ามพี่น้องคลิปสั้นๆกับแซมพ่อบ้านอินดี้มื้อนี้กินตำบักขามนะครับพี่น้องเอานี่จะคำสุดท้ายอื้อหือ สุดยอดพี่น้อง เนี่ย สุดยอดอีหลีส้ม อ่ะลืมเป็กตัวครับพี่น้องเลย ลืมเป็กตัวครับพี่น้องของแท้เฮา ทั้งเผ็ดทั้งส้มพี่น้องเลยแต่ดี มีน้ำอร่อย โอ้ย เบิ่งทีละพี่น้องเบิ่งทีละพี่น้องนี่นี่นี่ เอา จักเป็กจัดไปครับ อ๋อแซ่บ ตอนเรามื้อนี้ก็ไม่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง แซมพ่อบ้านอินดี้กะ ได้ตำมะขามแล้วก็มานั่งกินสู่พี่น้องเบิ่งคลิปสั้นๆนะครับพี่น้องบอกเลยว่า ท่านผู้มักส้มกับว่าแซ่บครับพี่น้องสำหรับแซมพ่อบ้านอินดี้ว่า กะแก้ง่วงดีอยู่ครับ สำหรับมื้อนี้บ่มีหยังหลาย นอกจากคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว โอ้ย